หวัดดีค่ะน้องใบตอง ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ ตอนนี้นะคะมาดูผลสอบ อี พี นะคะ ว่าน้องใบตองติดหรือเปล่านะคะ นี่ประกาศชื่อนะคะ ประกาศชื่อผู้เข้าสัมภาษณ์เอ่อเข้ารับการสัมภาษณ์การศึกษาต่อในระดับชั้นประถมปีที่หนึ่งนะคะ น้องใบตองดูสิคะ มีชื่อน้องใบตองไหมเอ่ย มีไหมชี้เพื่อนๆดูสิคะ
ไม่เหรอ นี่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหน ไหนในใช่ไหมคะ ไหนไหนอันนี้มีชื่อน้องใบตองด้วยนะคะทุกคน เย้ น้องใบตองสอบข้อข้ออ่าเขาเรียกนะ ข้อเขียนใช่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เลขที่
ต่อไปน้องใบตองก็รอ
เด็กหญิงนิชาภาเดีย
สัมภาษณ์แอบตอนนี้นะคะ ก็มีเพื่อนน้องใบตองด้วย ชื่ออะไรครับ
โฟกัส อันคะ
โฟกัสครับสอบผ่านไหมครับลองดูดิไหนมีชื่อโฟกัสเปล่าครับ ไหนมีชื่อโฟกัสเปล่า ไหนดูซิมีไหมโฟกัสเลขที่อะไรครับผม เออเลขที่อะไร
ชื่ออะไรไม่ใช่เลขที่สอง
โอ้ เลขเลขที่สอง
ดูชื่อตัวเอง
อ่า มีไหมมีไหม
นี่ไง ของ
มีปะเจอไหมเจอไหมเดี๋ยวนี้นะ
ดูให้ดีนะ
เราดูของน้องโฟกัส นี่ของใบตองเจอแล้ว ของน้องโฟกัสมีไหม
นี่ มีมีชื่อวีด้าด้วย
ใครนะวีด้า
วีด้า
อ่าน้องน้องวีด้าใช่ไหมคะ ติดน้องวีด้าก็ติดเนาะ
ใช่วีด้าเลขที่สามสิบ
ดูดิดูดิ
แล้วไม่มีใครอีกคะเพื่อนน้องใบตองมีใครบ้างที่ได้ลูก นี่ดูซิมีชื่อเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
ใช่ป่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อตัวเองเหรอเนี่ยเด็กชาย
ไหนเจอไหมคะลูก
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะคะชื่อชี้ให้แม่รถดูซิ
เลขที่อะไรเลขที่อะไร
ไหนชี้ดิชี้ดิชี้ชื่อ
อันไหนชื่อหนูครับ
ชื่อตัวเองตัวไหน
เราไม่รู้เลย
เออคุณพ่อชี้อ่า
นี่ไง
นี่ไงน้องกันตินันใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เพื่อนห้องน้องใบตองนะคะ ก็
ติดป่ะ
น้องนี่ได้ด้วยนะคะ ติดด้วยก็เห็นคุณครูบอกว่าห้องน้องใบตองติดประมาณเก้าคนหรือสิบคนใช่ไหมคะ
ก็แล้วตอนนะคะก็มีชื่อด้วย
นี่นะคะ สรุปนะคะ ผลสอบ อี พี จากคลิปที่แล้วที่น้องใบตองมาสอบใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องใบตองสอบติดนะคะ ก็รอวันที่วันอาทิตย์ที่จะถึงนะคะ เพื่อสอบสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่สอนหรือเปล่า
อ่า ให้เพื่อนๆทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องใบตองกับเพื่อนๆนะนะคะ
สอบไปสอบไม่ได้
ให้เพื่อนๆมาเป็นกำลังใจให้น้องใบตองใช่ไหมคะ
ใช่ นี่น้องใบตองมีชื่อด้วย
อ่า โอเค เดี๋ยววันอาทิตย์เรามาสอบสัมภาษณ์อีกครั้งนะคะ ไปไปเจอเพื่อนๆค่ะ มาดูที่บอร์ดกัน โอเค
จากคลิปที่แล้วนะคะที่น้องใบตองเนี่ย ไปสอบนะคะ ต่อก็วันนี้นะคะวันที่สิบนะคะ ก็รู้ผลแล้วนะคะ ว่าน้องใบตองนะคะสอบผ่านแล้วดีใจมากๆเลยนะคะ ค่ะก็ เอ่ม ก็เดี๋ยวรออ่ารอวันอาทิตย์นะคะ ไป รอสัมรอสัมภาษณ์นะคะ วันอาทิตย์ อ่า โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราสองคนที่เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย รอวันที่สอบสัมภาษณ์นะครับ